สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว baseball cap ของเซลีนนะคะ ซึ่งหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้นะมั้งฮิตมากนะคะ เห็นดาราที่ไทยใส่หลายคนนะคะ โดยเฉพาะแบบคลาสสิกของน้องลิซ่านะคะ เพราะน้องลิซ่าจับอะไรใส่อะไรนะคะโซเอาไปหมดทุกอย่างนะคะ เคยทำรีวิวใบนี้ให้ดูละ แล้วก็เคยบอกว่าถ้าให้เทียบนะคะ ระหว่างของเซลีนกับของ Balenciaga เนี่ยจะชอบของอ่า Balenciaga มากกว่านะคะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะใบเนี้ยเป็นไซส์ M นะคะรู้สึกมันหลวมไป แต่พอได้ไซส์ S มาแล้วก็รู้สึกว่าอ่ามันใส่แล้วมันขึ้นมากกว่าแล้วว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็เลยใส่ชิ้นเนี้ยบ่อยมากเลยนะคะ แล้วตอนหลังก็งอกเงยมา อย่างได้เห็นเมื่อกี้นะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าใบด้วยกันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบแบบ baseball cap เลยนะ แต่หลังจากที่เคยใส่ของกุชชี่แล้วรู้สึกชอบมากนะคะ ก็เลยมาลามมาที่ของเซลีนแล้วก็พอน้องลิซ่าใส่นะก็ทำให้ทุกอย่างดูสวยไปหมดนะคะ ก็เลยไปหาซื้อใส่ตามน้องนี่คือแบบคลาสสิกธรรมดา ชิ้นนี้นะคะเป็นเบอร์ S แต่ว่าได้ชิ้นนี้มานะคะ สีขาวเนี่ยเป็นอ่าเบอร์ M นะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่มีเบอร์ S นะคะ ถามว่าใส่แล้วมันแตกต่างกันมากไหมไม่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นอะเบอร์ M ของสีดำรู้สึกว่ามันหลวมไปนะคะ อันเนี้ยเป็นเบอร์ M อันเนี้ยเป็นเบอร์ S นะคะ ใส่ตอนนี้จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าแตกต่างกันมากนะคะ เราก็ลองทำในส่วนของแบบวัดดูเทียบกันอะไรเงี้ยเขาก็มีความแตกต่างกันน้อยมาก อาจจะเป็นที่แบบว่าจุดห้าเซนตรงนี้หนึ่งเซนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะคะคือแบบไม่เยอะมากนะคะ แต่สิ่งที่ตัวเองเห็นแตกต่างก็คือในส่วนของข้างหลังนะคะ ว่าข้างหลังของเขาเนี่ยในสายปรับเนี่ยของไซส์ M เนี่ยจะยาว สิบสอง เซนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ S นะคะ ตรงเนี้ย ถ้าให้จากข้างเนี้ยนะจากตรงสุดเลยถึงตรงเนี้ยอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะคะ จะมีความยาวต่างกันแค่หนึ่งเซน แต่ว่าในความกว้างความยาวของน้องหมวกเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าพอคุณสามีนะคะมาลองใส่ดูเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาใส่ตัวเนี้ยซึ่งเป็นเบอร์ S นะคะเขาใส่ไม่สบายเท่ากับ ใบเนี้ยซึ่งเป็นเบอร์ M นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์ S หรือว่าเบอร์ M นะคะ ไม่รู้สึกว่าเขาแตกต่างกัน ตัวเองนะซื้อหมวกทุกใบเนี่ยไม่ได้ลองเลยนะคะ สุ่มมาแล้วก็มาแบบลองใส่ดูนะคะ แต่ว่ามาลงเอยที่เบอร์ S แต่วันเนี้ยมาคิดไปคิดมานะ ถ้าคุณสามีเขาใส่เบอร์ M แล้วมันใส่สบายกว่าเนี่ย คิดว่าถ้าอย่างนั้นนะซื้อเบอร์ M นะ ใส่แชร์กันนะคะ คุ้มกว่านะคะ ถ้าตามกันมาใน Instagram นะคะของ Siradong เนี่ยก็จะเห็นนะคะ ว่าคุณสามีแอบจิกเสื้อผ้าของเซลีนไปใช้หลายตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบใส่ที่มันหลวมๆนิดนึง คุณสามีชอบใส่พอดีตัวนะคะ พอเขาใส่มันก็จะพอดีตัวพอดีอะไรเงี้ย ก็เลยได้แชร์กันนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะในการซื้อของเซลีนนะคะ อันนี้เบอร์ S นะคะ อันนี้เบอร์ M นะคะ เห็นไหมไม่ต่างกันเลยนะ อันนี้เป็น navy นะคะ แต่จะบอกนะคะว่าเวลาใส่แล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram เนี่ยเขาดูแบบเก๋ดูแบบน่ารักมากนะ ในหมวกของเซลีนนะคะ ยิ่งเราถือกระเป๋าเซลีนใส่เสื้อเซลีนเนี่ย prop ครบมากนะคะ head to toe เซลีนนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า navy นะคะ ซึ่งมันก็ใส่ได้นะกับเสื้อยีน เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ย ขาวดำ navy อะไรเงี้ยนะคะ ใส่กับได้หลายแบบนะคะ สิ่งที่ยังไม่มีก็คือเป็นสีน้ำตาล แล้วมันก็เป็นสีเนื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นแบบที่เป็น Triomphe แบบนี้นะคะ ก็ ใส่เนี่ย คืออย่างที่บอกออกตัวก่อนว่าเป็นคนไม่ได้ใส่ baseball cap สวยแต่อย่างใดนะ แต่ว่า ซื้อตามน้องลิซ่าจริงๆนะ ก็เลยลามมาหลายแบบเลยเห็นไหมแบบเนี้ยเห็นไหม มันก็น่ารักดีนะคะ คือถามว่าไซส์มันแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ย ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ เบอร์ S หมดเลยนะที่เหลือเนี่ยสองชิ้นนี้ก็คือเป็นเบอร์ S เหมือนกันนะคะ ถ้าถามความคิดเห็นในการใช้จริงๆเนี่ยเบอร์ S หรือว่าเบอร์ M นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ทั้งสองไซส์เลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใส่กับแฟนคุณนะคะ แชร์กันได้นะคะ แนะนำว่าเป็นไซส์ M นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้เบอร์ S ใส่ได้นะคะ ให้ดูความแบบน่ารักนะของเซลีนนะคะ ข้างในเขาจะมีแบบความเป็นเซลีนทุกจุดนะคะ ข้างหลังนะถ้าเป็นโลหะทองเนี่ยจะเป็นจากคอลเลคชันผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นโลหะสีเงินนะคะ จะเป็นจากคอลเลคชันผู้ชาย เห็นไหมว่าในส่วนปลายของเขานะคะ สามารถซ่อนเข้าไปในด้านหลังเขาเรียกอะไรอะไม่รู้ว่าช่องผ้าตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าเนี้ยเนื่องจากว่าเอามาถอดลองให้ดูนะคะ เทียบกันนะคะกับไซส์ S นะคะ ก็เลยถอดออกมาแบบนี้นะคะ เวลายัดเข้าไปใหม่คืนเข้าไปในช่องเนี่ยยากมากนะคะ ในส่วนของราคานะคะ แบบคลาสสิกเซลีนแบบนี้นะคะณวันนี้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตอนได้มาอยู่ที่น่าจะ ห้าร้อยหกสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะ แต่ว่าตอนนี้เซลีนราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของแบบตัวปักนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แพงกว่านิดนึงอาจจะเป็นที่ว่าในส่วนของตัวปักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบเซลีนไปเลยหรือว่าเป็นแบบอ่า Triomphe แบบปักแบบนี้นะคะ ทั้งสองอันนะก็มีความเป็นเซลีนนะ แต่ว่าในส่วนของ Triomphe อาจจะดูแบบ subtle ดูไม่โจ่งแจ้งมากเกินไปนะคะ ถามว่าเลือกได้ใบใดใบหนึ่งนะคะ ก็ต้องเป็นใบนี้นะคะคลาสสิกนะคะ baseball cap จากเซลีนนะคะ เป็น baseball cap ที่น้องลิซ่าใส่บ่อยสุด <laughs> อันเนี้ยต้องมีนะคะ อันเนี้ยต้องมีเลยนะคะ ถามว่าได้ยากไหม เขาบอกว่าหายากกันนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ใบนี้นะก็ได้จากออนไลน์ของเซลีนนะคะ แล้วก็ใบนี้กับใบนี้นะคะ ก็ได้จากออนไลน์ของเซลีนเองนะคะ แล้วก็สองใบนี้นะคะได้จาก store นะคะ เนื่องจากว่าน้อง เอส เอ เนี่ยพยายามแบบคะยั้นคะยอว่าซื้อจาก local store เถอะนะ อย่าซื้อออนไลน์นะคะ ก็เลยซื้อจาก store นะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดเราเช็คออนไลน์ของเซลีนในเว็บไซต์ของเซลีนเองเลยนะคะ Now and Then เนี่ยมันน่าจะโผล่ขึ้นมาให้ซื้อได้นะคะ ถ้าคุณคนไหนนะสนใจในส่วนของรายละเอียดนะคะ ลงลึกลงไปของแต่ละใบนะคะ ก็ลองดูต่อในคลิปได้นะคะ
มาเริ่มจากใบนี้เลยนะคะ เป็นใบ คลาสสิกนะ น้องลิซ่าใส่บ่อยมากนะคะ เป็นใบแรกที่ได้มาจากเซลีนเลยนะคะ ส่วนประกอบนะเขาจะเหมือนกันทุกใบนะคะ เป็นลักษณะปักข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเซลีนนะคะ เคยทำรีวิวเปรียบเทียบกับ Balenciaga นะ วันนั้นบอกว่าชอบของ Balen มากกว่านะคะ แต่ว่า ตอนนี้เอาจริงอาจจะเป็นที่ความอินเซลีนและน้องลิซ่านะคะทำให้รู้สึกว่าใส่ของเซลีนก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่บ่อยมาก ข้างในมีความกิมมิคเห็นไหมน่ารักมากนะคะ มี เทปเป็นคำว่าเซลีนนะคะ ปักน่ารักมากนะคะ มีความแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เปื้อนนะจากการใช้นะคะ ข้างบนเขาจะมีคำว่า Celine Paris นะคะเขาเขียนว่าเบอร์ S นะ แล้วก็ข้างหลังเขาจะเขียนว่าไซส์ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า เซนนะคะ หมวกใบนี้นะเป็น อ่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โพลีเอสเตอร์นะคะ แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cotton made in France ใบอื่นๆนะคะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะคะ อาจจะเป็นที่ว่านี่เป็นรุ่นเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วข้างหลังนะที่เป็นตัวปรับนะคะ เป็นโลหะสีทอง มีคำว่าเซลีนข้างบน แล้วก็มีคำว่า Paris ข้างล่างนะคะ ถ้าเป็นสีทองนะคะจะเป็นมาจากอ่า Women's นะคะ collection เป็น collection ของผู้หญิง ถ้าเป็นของผู้ชายจะเป็นสีเงินนะคะ ให้ดูเทียบกับใบที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นใบเดียวที่เป็นไซส์ M นะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่มีไซส์ S นะ ก็เลยเอาไซส์ M มานะคะ ข้างบนเหมือนกันนะคะ มีคำว่าเซลีนนะ เป็นตัวปักนะคะ ไม่ใช่เป็นลักษณะสกรีนนะคะ ข้างในก็จะมีคำว่าเซลีนเป็นแถบอย่างนี้เหมือนกันนะ สวยมาก ส่วนตัวเราชอบ รู้สึกว่าเขามีความแบบ รายละเอียดนะคะ กิมมิกนะคะ มีเซลีนทุกจุดนะคะ เป็นไซส์ M แล้วเขาเขียนข้างหลังว่าไซส์ ห้าสิบหกถึงหกสิบ นะคะ แล้วก็อ่า material ไม่เหมือนกันนะ อย่างที่บอกชิ้นนี้มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โพลีเอสเตอร์ใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือเป็น cotton แต่ว่าใบอื่นนะคะ เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย แล้วก็เป็น made in France นะคะ น่ารักนะ เห็นไหมเขาจะมีความแบบเรียบเรียบเซลีนนะคะ ข้างหลังนะคะ มีคำว่าเซลีนข้างบน แล้วก็มี Paris ข้างล่างเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเห็นเป็นโลหะสีเงินนะคะ จะเป็น men's collection นะคะ มาจาก collection ของผู้ชาย แล้วก็สีทองจะเป็น collection ของผู้หญิงนะคะ ข้อดีของอ่าเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าหรือว่าหลาย ๆ อย่างของเซลีนนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยูนิเซ็กซ์นะคะ ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะคะ ที่เป็นคำว่าเซลีนนะคะ มีอีกใบหนึ่งมาให้ดูนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะเซลีนเหมือนกันนะคะ คือเวลาอินอะไรเนี่ยจะอินเป็นพักๆได้มาเยอะนะคะ ก็เหมือนกันมีความทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังนะคะเป็น โลหะสีทองนะคะ แสดงว่ามาจากคอลเลคชันผู้หญิงนะคะ ข้างในเหมือนกันนะคะ มีแถบเซลีนนะคะ เป็นเบอร์ S เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton นะคะ น่ารักมากนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะ Triumph นะคะ แบบปักข้างหน้าแบบนี้นะคะ คิดว่าเขาปักมาจากที่อื่นแล้วเขาก็ตัดมาแปะนะคะ มาปักลง ตรงข้างหน้าของหมวกแบบนี้นะคะ เป็นไซส์ S เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะมีความแบบเซลีนอะ น่ารักอะแล้วก็เหมือนกันนะคะ เป็นไซส์ S นะคะ ข้างหลังนะคะ เหมือนกันเป็นสีทอง แสดงว่ามาจากคอลเลกชันของผู้หญิงนะคะ ชิ้นนี้เหมือนกันนะคะ ถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันเนี่ย พูดยากนะ แล้วแต่ความชอบนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบความเป็นแบบว่าเซลีนเซลีนไปเลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบความเป็น Triomphe แบบนี้ดูแบบ subtle ดูแบบไม่โจ่งแจ้งมากไปนะคะ อยู่ที่ความชอบส่วนตัวเลยนะคะ มาพูดเรื่องของไซส์นิดนึงนะคะ S กับ M นะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ ข้างหน้านะคะ ความยาวส่วนนี้นะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะคะ แล้วก็ข้างหน้าส่วนนี้นะอยู่ที่ เจ็ด เซน ซึ่งทุกใบเนี่ยเท่ากันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแบบนี้นะจะเห็นว่าเขามีความโค้งอะไรเงี้ย แต่แต่งกันนิดนึง ไม่รู้นะมันเป็นเป็นงานมือหรืองานเครื่องจักรนะคะ แต่รู้สึกว่าเนี่ยความโค้งมันต่างกันของแต่ละใบนะคะ ไม่เท่ากัน แต่ว่าก็สามารถบีบๆลงได้นะคะ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะจัดให้เขาดูโค้งมากกว่าเดิม ลองวัดนะคะ แบบนี้เลย วัดแบบอย่างเงี้ย คือแต่ละจุดของแต่ละใบนะคะ เป็นตัวเลขออกมาแบบนี้ มันมีความแตกต่างกันน้อยมาก อาจจะเป็นแค่จุดห้าถึงหนึ่งเซนนะคะ ในแต่ละจุด อย่างเช่นเอาใบนี้ละกันนะคะ ใบนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ถึงตรงนี้นะ อยู่ที่ สิบเซนนะคะ เก้าจุดห้า เซน แล้วก็เจ็ดเซนตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนความสูงข้างหน้านะคะ อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนสูงอยู่ที่ สิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ อยู่ที่ สิบ เซนตรงนี้ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้เลยนะนะคะ จนไม่ใช่สุดนะ คือจากตรงนี้นะ ถึงในส่วนกลางข้างหน้านะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะคะ ซึ่งตลกมากว่าพอเป็นเบอร์ M ปุ๊บเนี่ยนะคะ ซึ่งความจริงมันเป็นแบบเดียวกันใช่ไหม จากตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะคะ ปรากฏว่านี่ไซส์ M นะ แต่ว่าจากตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ย เขาน้อยกว่าไซส์ S นะคะ ไปจุดห้าเซนเนี่ย มันจะเป็นความแตกต่างเล็กน้อยมากนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นได้ชัดก็คือในส่วนตัวปรับข้างหลังนะคะ สายปรับข้างหลังให้เทียบกับตัวนี้ละกันนะคะ สายปรับข้างหลังนะคะของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ คือตัวนี้นะเป็นไซส์ M นะคะ อยู่ที่ สิบสอง เซนนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเป็นไซส์ S อยู่ที่ สิบเอ็ด เซน มีความต่างกัน หนึ่ง เซนนะตรงนี้นะคะ ในส่วนของหมวกเนี่ยนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ ส่วนที่แตกต่างกันก็คือสายปรับด้านหลังเท่านั้นเอง
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณคุณนะคะ ที่สนใจใน Baseball cap จาก Celine นะคะ ใบเนี้ยน้องลิซ่าใส่บ่อยมากนะคะ ต้องมีนะคะ ชวนป้ายยากันละกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ